สวัสดีค่ะ บริษัทบ้านสาพัฒน์จำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 นะคะ บรมราชชนนีฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ก่อนทางคู่ขนานลอยฟ้านะคะ บ้านสาพัฒน์นะคะ รับสร้างบ้านออกแบบบ้าน แล้วก็ผลิตบ้านน็อคดาวน์จำหน่ายนะคะ มีหลายซีรีส์ซีรีส์ที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นซีรีส์ทรงหลังคาแหลมนะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง 3.5 มาดูหลังต่อไปนะคะ หน้ากว้าง 6 เมตร เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ มาดูภายในกันนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตร ลึก 4 เมตร ภายในจะแต่งด้วยโทนขาวเขียวนะคะ มีกันสาดหน้าบ้านค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ หลังนี้ มีห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ มาดูหลังต่อไปนะคะ หลังต่อไปเนี่ยออกแบบสไตล์เป็นมินิมอลร้านกาแฟนะคะ แต่งโทนสีขาวขอบหน้าต่างสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวมาดูอีกมุมกันค่ะ อีกมุมหนึ่งจะเป็นหน้าต่างวงกลมนะคะ ประตูโทนสีน้ำตาล แต่งแนวยุโรปแบบญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ หลังนี้หน้ากว้าง 6 เมตร ลึก 4 เมตรค่ะ ภายในก็จะเป็นโทนที่เรียกว่าอบอุ่นเลยนะคะ พยายามทำให้เป็นสีไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ปรับให้เป็นเหมือนร้านกาแฟนั่นเองค่ะ ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0927374729 นะคะ เราตั้งอยู่เส้นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ บรมราชชนนี 76 เลยมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บ้านที่เราทำการสั่งผลิตนะคะ ว่าตอนนี้ลูกค้ามาสั่งผลิตเรามีแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันค่ะ นี่นะคะบ้านสั่งผลิตนะคะ เป็นโรงนาค่ะ ทรงโรงนานะคะ แต่ยังไม่เสร็จเป็นแยกชิ้นนะคะ ชั้นล่างชั้นบนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0833096731 นะคะ หรือว่า 0927374729 มาดูบ้านตัวอย่างจริงได้เลยค่ะ